เดี๋ยวพ่อซื้อไปให้เด้อ พ่อให้สัญญาวันที่ 5 แล้วพ่อจะลงไป
เจ้าน่ะมีครอบຄົວໃໝ່ ມີລູກໃໝ່ແລ້ວບໍ່?
ได้ลูก
โอ้ ผู้หญิงหรือผู้ชาย
แม่ยิง ได้แม่ยิง
โอ้ เจ้าจะมาได้แต่ค่าดองใช่ปะ ข้อยจะมาอิจฉาเจ้าแท้
ได้แม่ยิงสามคนเลย รวมน้องปลาพร้อม
โอ้
น้องปลาลูกก็เก็บ ลูกชายก็เก็บไว้ตลอด ตั้งแต่น้อย
ยกโป้ให้ เยี่ยมมากๆ
ຕ້ອງຍ້ອງພຸ້ນເດີ ຄົນຢູ່ຝັ່ງໄທພຸ້ນເດີ ໃຫ້ເຄຣດິດເພິ່ນແດ່ທາງນັ້ນພຸ້ນ.
ทางไทยก็เยี่ยมมาก ตามหาลูก ถือว่าหัวใจอันสุดยอด เก่งมากๆ
ດີຫຼາຍ ດີຫຼາຍ.
เยี่ยม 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 ຊົມເຊີຍເລີຍ ແບບລູກບໍ່ຖິ້ມພໍ່ນີ້ ຂ້ອຍຍ້ອງຍໍທີ່ສຸດເລີຍ ແບບຕາມຫາລູກນີ້ຖືວ່າສຸດຍອດຄົນເລີຍແຫຼະ.
ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວ ແລະ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ແລະ ກໍຕ່າງປະເທດນຳເດີ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບ ບ່າວຈອນ Channel ກັບແຟນເພຈບ່າວຈອນ Channel ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຮົາກະຊິມາໂທໃຫ້ນ້ອງປາເພິ່ນຄຸຍກັບພໍ່ເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ວັນທີ່ລໍຄອຍເນາະ ໃນທີ່ສຸດກໍໄດ້ມາຮອດມາເຖິງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິໃຫ້ເພິ່ນຄຸຍກັບພໍ່ເພິ່ນ ວ່າເພິ່ນຊິດີໃຈສ່ຳໃດພີ່ນ້ອງ ທີ່ໄດ້ເຈີໜ້າພໍ່ທີ່ວ່າເປັນຄົນໄທເນາະ. ຄືທາງນ້ອງເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ພໍ່ເພິ່ນພາໄປເຮັດບັດປະຊາຊົນໄທ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢາກເປັນຄົນໄທເນາະ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າທາງນ້ອງເພິ່ນໄດ້ຄຸຍກັບພໍ່ເພິ່ນ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິໄປຢູ່ນຳພໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນເນາະ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງຊົມນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ຄັບ ຈະຖ່າຍບັດບໍ່?
ໂດຍ.
ຖ່າຍມື້ໃດ?
ເຈົ້າວ່າງມື້ໃດມາຖ່າຍ?
ມື້ໃດດຽວພໍ່ໄປຫາ.
ມື້ໃດກໍໄດ້ ມາແນມເຈົ້າມາ.
ສັນຍານກໍບໍ່ດີເນາະ. ເອົ້າ ລຳບາກນີ້ <laughs> ຂໍມາຈອງ.
ສັນຍານຈັ່ງໃດ ຂ້ອຍຫຼືທາງເຈົ້າ?
ຮະ? ໃຜນະ?
ອັນ ຢູ່ກັບແມ່ ແມ່ເພິ່ນຫາ ເດັກ ພໍ່ເມຍເຈົ້ານະ. ອ້າວ
ແມ່ນຢູ່.
ອັນນີ້ນະປ້າພັນ ຕອນທີ່ອັນຂ້ອຍໂທຫາເຈົ້າ ເຈົ້າມາເຮັດໃຫ້ລູກຫັ້ນນະ ບັດນີ້ເຈົ້າຂາດໄປເລີຍ.
แต่ว่าป้ายังใช้เบอร์เก่าอยู่บ่ไปโทรหาเบอร์นะป้ายังใช้อยู่แต่ว่ามันบ่มีสัญข่อยมีสัญญาณ น้ำฟ้านี่เห็น ข่อยพยายามตามหาเจ้า7 ปี ติดต่อได้เบอร์กับ
เจ้าก็อยากติดต่อไปเนาะ
ผมก็อยากติดต่อไปอยู่ ไม่รู้จะติดต่อไปอะ
ก็ดีใจแล้วแหละได้พ่อกันแล้วก็ดีใจแล้ว
เพราะว่า ดีใจแล้วบัดนี้นะ ไอ้มึงติดต่อมาหาแหละอันนั้นน่ะข่อยสิข้ามไปพาลูกเราข้ามไป ทะเบียนบ้านเรียน เอาไปใกล้เพราะว่า
มาลงทะเบียนบ้านอยู่เรนูนี่ แล้วย้ายมาให้น้องปลามาเข้าโรงเรียนตรงนี้
ครับ
อยากเอาเพิ่นเมื่อเข้าโรงเรียนนะ
ครับ
หรือเจ้าสิเอาเมื่อบ่ก็บ่อยากให้เอาเมื่อ
หลังเลย หลัง หลังสงกรานต์
มันบ่เลี้ยงง่ายเป็นสาวแหละก็บ่อยากให้เอาเมื่อแล้วอยาก
ฮะ
การ
หลังสงกรานต์ก็ได้แล้วผมไปวันที่ห้าวันที่ห้า
ได้
เออเอาสะดวกก็ได้
เอาตาม สะดวกเพราะว่าไอ้นาว่างเสมอเมื่อเอ่ย ได้ให้เจ้าติดต่อกัน
ครับ
ข่อยนี่แหละ ลูก ที่โทรมา
สัญญาณเนาะ <laughs> โอ้ย หนักเนาะสัญญาณ
สัญญาณบ่ดี
แม่ก็เติบเน็ตเช้านี้
เฮ็ดงานเกี่ยวกับอันนี้มันก็ค่อนข้างสิยากแหน่เนาะแต่ว่ามันเวลามันค้างมันหยังหั้นน่ะ
มันก็คือได้
เลย น้องปลาบ่ได้เรียน
เรียนแล้วข่อยผิด นะให้เพิ่นได้บัตรได้พี่บัตร จะเป็นตุกกับ การทำงาน
ครับ
ข่อยได้ติดต่อทางเพิ่นให้เพิ่นตามหาให้แหน่สองมื้อหนึ่งเพิ่นก็
เพิ่นติดต่อให้ 2-3 มื้อได้นะ
มื้อเดียวตื่นเช้ามาเพิ่นว่า เห็นแล้วเพราะว่าข่อยดีใจจนบ่จักแนวเฮ็ดเลย
เพิ่นติดต่อ
ครับ
เพราะว่าโอ้มันซะแม่นกะ อันนี้เมียเพิ่นเมียเจ้าก็อยู่ทางหลังหั่นแหละ
ว่าสัญญาณคือข่อยบ่ดี
ได้
ผมก็ดีใจครับที่ทักมาหามาบอกว่าน้องปลาตามหาว่า
โอ้
เจ้าอยู่ไสตอนนี้น่ะ
อยู่ชลบุรีครับ
โอ้ยใกล้ๆชลบุรีผมไกล ก็บ่แม่นว่าจะติดต่อแล้วสินั่นนั่นนี่ดอกก็ อยากให้พ่อลูกรู้จักกันนะอย่าให้ครอบครัวเพิ่นเข้าใจผิดหยังเพราะว่าเฮาได้เลิกลากันแล้วหั่นนะ
ครับ
ไม่พลาดนะจังหน่อยเพิ่นพาเฮาอยากพัวพันนั่นนี่บ่ได้มีเจตนาอีหยังแค่อยากเอาลูกคุยกัน อยากให้รู้จัก จังหน่อยแม่บ้าน
ผมมีปัญหาครับผมเลย
จ้ายันอยากมีปัญหาพ่อแม่อยากให้ลูก พ่อนี่นะติดต่อกันคุยกันนี่นะ
น้องปลาอยากได้ยังอ่ะพ่อไปหาเอายัง ฮะ
พ่อก็ดีใจแล้วเนาะป้าบ่อยากได้หยังแค่มาถ่ายบัตรถ่ายเบอร์ให้ก็ดีใจแล้วเนาะน้องป้าเนาะ ว่า
เดี๋ยวพ่อไปหาแล้วไปให้นะ
โดย
เดี๋ยวพ่อพาไปซื้อก็ได้
แต่นามันลูกเจ้าน่ะตายไปเทื่อนึงแล้วตกน้ำตายลูกเจ้าน่ะตายสามมื้อ
ตายจะไปหาหน้า
ไปตกบ่อน้ำ ไอ้พื้นโรงพยาบาลน่ะซา เขาว่าตายแล้ว
เอาเหรอ
มันยังมันติดพ่อ
ลูกชายไปหน่อยผมก็กินปอดด้วยเนี่ย
เออ
เรา รอดอยู่แล้วลูกเพราะว่า เด็ก ที่จะเฮาก็ได้คุยกันอยู่เนาะมึก
ครับ
เคย
เป็นอะไร FC กะโอ้ยขอบคุณ FC เพิ่นหลายๆครอบครัวโอ้ยมีแต่เจ้าจ้าแต่ข่อยสิเฮ็ดแบบนี้ จักแนวเฮ็ด ก็ได้เห็นนำ FC เพิ่นนี่แหละ
กัน นั่นน่ะสาวนี่
จะว่า ติดต่อ
โอ้ยสัญญาณเนาะพี่น้อง
สำเร็จ
อ้าวก็บ่เป็นหยังดอกกะทนเบิ่งไปนำกันได้อพี่น้องเวลาเอาคลิปลงก็ได้เนาะ
เช็ดจังได้เนาะพี่น้อง
เจ้าได้ยินนี่ชัดเจนบ่เบาลาว
สัญญาณมันแบบว่ามันแบบมันขาดหายๆหั้นนะแล้วก็เป็นภาพแบบมันนิ่ง
บ่แต่
เนาะ
กันชัดไม่ได้นี่ทุกคนเอาป่านี่
ได้เดี๋ยวผม หมดไป ยัง
โอ้บ่เป็นหยังเป็นหยัง คงเธอจะทำ ลาพอดี
อ่ะเนาะ ข้างเกเรบาดนี่
โอ้เขาคือได้ยินล่ะ
เนาะ
พวกเขาเลือกเขาคือหนังกันเลย
มันเป็นนำโทรศัพท์ข่อยบ่หรือว่าจังใด
ตากับแม่ไปมาก
โทรไม่บ่โทรไม่บ่
บ่เป็นหยังเจ้าล่มกันไปโลด FC เพิ่นคือสิฮู้อยู่ดอกเจ้า
โดยอยากกันเจ้าเอง อันนี้บ่ได้นะก็เลยอยากให้มันภาพชัดเจนอิหยัง
บ่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อ่า
โดย
ล้มกันโลดเอ้ย
ขอบใจเด้อ
โดย
นี่ลายอยากได้ยังไง ป้าอยากได้ยัง
เออไปอยู่กระบี่
น้องป้า
น้องปลาพังพ่อเว้าลูก
อยากได้ยังอ่ะ
ได้
เมื่อ
อยากได้ยัง
จะเอาอันน้อง ตอนแจ้งเกิดนะจะเอาเจ้าอันจะเอาน้องปลานี่เขาทะเบียนบ้านใช้
เขาทะเบียนผม เออบ่แม่นเขา
เบิ่งให้แล้วเบิ่งมันแม่นเขาทะเบียนบ้านตัวใดเอามาให้แล้วเบิ่งดู
ทะเบียนอยู่ นคร อยู่ สุราษฎร์แม่อยู่ กระบี่นะ
เห็นความลาวอะไรนคร
เขาย้ายแล้วเขาย้ายจากสุราษฎร์ไปอยู่กระบี่เลยนี่นะ
ก็เจ้าง่ายแล้วได้เมื่ออันตอนข่อยเอาอันตอนข่อยไปอันนั้นนะ แล้วมันจะน้องปลาผู้เดียวในทะเบียนบ้านนั่นน่ะ
เดี๋ยวมาให้ มาบ้านผมบ่ยากเดี๋ยวเอาผู้ใหญ่บ้านไปเซ็นเลยไปถ่ายบ้านให้
นั่นเป็นความลาว
เฮ็ดเรื่องง่ายจากคุณพอง่ายไปทางให้มาเขา
แม่มันต้องเรื่องง่ายไปทางเขามาเล็ก
ง่าย เรื่องง่ายมา
เฮ็ดเรื่องง่ายมาก่อน
ทาง
เพราะว่า
เอ้า
พอมันง่ายได้คนเดียวง่ายบ่ได้
เจ้าบ้านและยาย
ชาวบ้านง่ายบ่
บ่ได้จากโอ้เอาไปเฮ็ดเดียวเทื่อนึง
ถ้าไปมาอะไรนี่
ข่อย
มาเอกมันคือง่ายกว่าอีกง่ายมากบ่ได้ มันบ่แม่นยอมเซ็นเจ้าบ้าน กดตี
ยิ้มได้ไหม ยิ้มไม่พอกูยัง
มันจะหายอย่างเดียว
อืม
พ่อขอโทษนะ
เป็นสาวเลยลูกเจ้านั้น
ลายได้ยัง
เออเป็นคนรับติดต่อเจ้า
ยังก็
ครับ อยากได้โทรศัพท์ติดต่อหาพ่อ น้องปลาบ่มีโทรศัพท์
โอเคแล้วพ่อซื้อ
ได้บ่ได้เฮ็ดหยังน้องปลาน่ะบ่มีโทรศัพท์
วันที่5นี่แล้วพ่อซื้อไปฝาก
ที่หาสงกรานต์แต่สิมา
เดือนน่ะ
รับการเพราะว่าจะลงไปเฮ็ดเรื่องที่ดินอยู่บ้านอยู่
ใจบ่พอ
พ่อซื้อไปให้
จ้าล่ะจะไทย จ้า ยิ้มเนี่ยบอก ว่ามันงามลูกเจ้าน่ะสูงยาวขาวดีชื่อไหนพ่อเบิ่งไงลูกเอาลูกยืนไหนพ่อเบิ่งลูก เบิ่งน่ะสูงยาวได้เด้อแหละ
อืม 14 ปีเนาะปักสูงหนึ่งเนาะ 14 ปีปักสูงหนึ่ง
เป็นสาวเลยเด้อสาวแหละ แม่
สูงคือพ่อนี่แหละ
สูง แล้วพ่อนะ
สูงคือพ่อและหน้าตาดีคือพ่อ
ความดีใจโมเมนต์มาเป็นจังอันนี้เนี่ยเนาะจะว่าแน่ใด
โดยโอ้ยเป็นเฮา
อันนี้ความดีใจแน่ไหนที่เจ้า
เฮาก็ดีใจนำคือกันแล้วเฮาก็เนาะ
แม่โมเมนต์มาให้ยังไงให้ดีใจ
แม่นให้อันความดีใจพี่น้องบ่ได้เสียใจหยังได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ได้เสียใจจักอย่างเลยแบบดีใจหลายแบบ เพื่อที่ได้ป้องกันเนี่ยนะ
บ่ได้หยังดอกเอ้ยเฮากันเป็นพี่เป็นกันคือเก่า
เออมาก็เป็นพี่เป็นน้องกันคือเขาจะมาเอากันได
เออ บ่ให้ภารกิจบ่ให้ว่ากับผู้ ฮัก กันคือเก่า
แต่สัญญาณดีคือสิคักเนาะแบบว่ามันแบบ อีหยังมันก็สิลงโต
สัญญาณเจ้าอะไรบ่ได้แต่เฮาได้เห็นบ่ได้คันมามันเป็นน้ำสัญญาณเฮานี่ว่า
ลักสถานีเฮาอยู่ใกล้ๆนี่
เฮาว่า เฮาทางบ้านเฮามา
เอ้ยลักสัญญาณเฮาอยู่ใกล้ๆนี่
บ่เฮาก็คือกันกันละ มันได้
<laughs>
ว่า
จะเป็นทางไทยเด้อพี่น้อง
ว่าวิว มาบ้านเฮาน่ะ
บัตรมันมามันก็มาสัญญาณน่ะบัตรมันดีมันก็ดี
บ่มันต้มมันหลุดบ่มีสัญญาณปานใด
เออยันแม่
อืม
มันลง
โอ้ยดีใจที่เฮาน่ะ ถึงเลขร้อยทีละ
แม่ ฮะแม่คืออ้วนนะ
เล็กน้อยล้านยังบ่ดีใจซ้ำนี่
ฮะถ้าได้เมียแม่เพิ่นก็ได้
อ่าฮะ
แม่แม่เป็นคนแรกคนนี้บ่คนหลัง
อ้วน
แม่นคนทางหลังอ้วนแท้เราอ่ะ
เป็นแม่บ้าน เราก็เลยอ้วนหน่อย เลิกทุกอย่างอันไหนที่มันดี เลิกหมด
เดี๋ยวพ่อซื้อไปให้เด้อ พ่อให้สัญญาวันที่ 5แล้วพ่อจะลงไป
เจ้าน่ะมีครอบครัวไหมมีลูกไหมนะบ่
ได้ลูก
โอ้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นยิ่งได้เป็นยิ่ง
โอ้เจ้าจะมาได้จากคาดองใช่ปะ โอ้ยจะมาอิจฉาเจ้าแท้
ได้เป็นยิ่งสามคนเลยรวมน้องป่าเขา
โอ้
น้องป่าลูกก็เก็บ ลูกชายก็เก็บไว้ตลอดตั้งแต่น้อย
เจ้าบ่งงบ่แต่ทีแรกมัน FC มันโทรไปว่า เจ้าบ่งงแม่บ่โอ้ยเรา
ก็ครับทางอบตทางบ้านมันติดต่อมาหาอยู่
โอ้ยเก่งดีนะนี่ FC นี่เก่งถือว่าเก่งสุดยอด ยกโป้ให้เยี่ยมมาก
<laughs> ต้องย่องผู้เด้อคนอยู่ฝั่งไทยผู้เด้อ <laughs> ให้เครดิตเพิ่นแน่ทางนั้นบ่
ทางไทยก็เยี่ยมมากตามหาลูกถือว่าหัวใจ อันสุดยอดเก่งมากๆ
อ่าดีหลายดีหลาย
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสมเชยเลยแบบลูกบ่ติดพ่อเนี่ยข่อยย่องย่อที่สุดเลยแบบตามหาลูกเนี่ยถือว่าสุดยอดคนเลยแหละ บางคนนี่
เพิ่นเฮ็ดเอง
ติดลูกบ่สนใจลูก แต่เรานี่คือว่าหัวใจเรานี่คือว่าแข็งแกร่งดีๆตามหาลูกถือว่าได้ออกมาบ่ถิ่มขว้าง
เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ด ตามบ่
เป็นจังได๋ลูก
ต้องไปเฮ็ดเอง หาเองบ่
น้องปลาแล้วเราอยากหา
บ่ ข่อยที่แม่ผู้เป็นป้าที่แม่ป้าพันนี่แหละลูก ข่อย เฮ็ดอยู่ หลายปีแล้วได้ข่อยเคยส่งไปเฟสหนึ่งเพิ่นก็บ่ตอบข่อย
อืม
แลนผู้นี้น่ะข่อยเฮ็ดไปเพราะว่านี่เพราะว่าข่อยเห็นเพิ่นลงอะนะ ข่อยก็เลย
เขาเคยเจอเขาเคยเจอกัน
เข้าไป เคยเข้าไปโลด ได้ยินเพิ่น แยกว่านี่น่ะเพิ่นส่งมาว่า ส่งมาในเช้านี่พัน หาก็เอาข้อมูลให้เพิ่นพัน เที่ยงมาเห็นเลยนะข่อยรถดีใจจน
ก็ถือว่าไวเนาะเฮาประกาศลงไปก็บ่กี่ชั่วโมง
เป็น ต้องเพิ่นน่ะ ได้ล่ะ
เออเดี๋ยวให้เพราะว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็น
อันนั้นเฟซบุ๊กน่ะ
เขา
หลังจากที่จุ๊บค่อยจ
มาเดี๋ยว
บจากการสนทนากับชุมเจ้าน่ะก็คือแบบชุมเจ้าลมกันได้เลยเด้อ
โดย
เพราะว่ามันอยู่นำกลุ่มเด้ตอนนี้อยู่นำกันเด้ตอนนี้นะ
ครับ
เอาเว้าแล้วก็มีแต่ให้ชุมเจ้าไปลมกันเลยเด้อครับเด้อจุ๊บค่อยก็สิขอโตวไปหากินข้าวแล้วบัดนี้นะ
โดย พอแล้ว ญาติว่าโทรก็สิโทรไล่กุ๊กมานะอยากโทรส่วนตัวนะแบบว่าเดี๋ยวสิเพิ่มคิดครับ
แม่นบ่ยากดอกจุ๊บเจ้าก็เอา Facebook กันเลยอยู่ในนี่แหละเด้อ
โดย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 
อ่าจุ๊บก้อยไปหากินข้าวกันเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เอาจังได๋ก็ดีใจนำน้องปลาหลายๆ
โดยโดยขอบใจหลายๆลูกขอบคุณ FC เฮาแน่
โดยโดย ครับผมเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย
ขอบใจ
โดย